ที่น่าสนใจนะวันนี้มันไม่ใช่เรื่อง เป็นนารีขี่ม้าขาวคนที่สองเป็นนายกอายุน้อยที่สุด
อืม
นารีขี่ม้าขาวแล้วไงเจออัศวินขี่ม้าขาวไปเก้าปีกรณีที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ค่ะ
คือผมเชื่อว่านักการเมืองที่นั่นนะ ต่างก็ไม่เห็นคุณสมบัติข้ออื่นใดนอกจากการเป็นลูกอดีตนายกทักษิณนะ
อืม
นะครับท่วงทำนองอื่นๆทุกคนกังวลกันทั้งนั้นนะคนการเมืองทำไมจะไม่กังวลนะ
อืม
นะครับกรณีคุณเศรษฐาเนี่ยเขายังอธิบายถึงความสำเร็จเฉพาะตัวได้นะ
อืม
แต่ว่าเมื่อไม่มีอำนาจจริงแต่กรณีของคุณอุ๊งอิ๊งวันนี้เนี่ยมันแต่ละคนก็สุ่มเสี่ยงแต่ว่านี่คือความอเนจอนาถ
ค่ะ
ดูสีหน้าพรรคร่วมวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครมีอารมณ์ฉลองอะไรเลย
อืม
นะครับหม่นหมองกันเสียด้วยซ้ำยิ้มแบบขัดเสียไม่ได้
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งอ่ะกับคุณเศรษฐานี่เทียบไม่ได้กันนะ
ค่ะ
ก็เศรษฐายังล้มเหลวอ่ะนี่คือโศกนาฏกรรมทางการเมืองได้เริ่มต้นมาแล้ว
ค่ะ